หน่วยการสื่อสาร
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูติ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูติ๊กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการสื่อสาร เรื่องโทษของการสื่อสารกันค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน ครูติ๊กก็ยังมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังและฝึกร้องกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด โลกนี้ช่างสดใส ถึงอยู่แสนไกล ก็เหมือนใกล้กัน กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด โลกนี้ช่างสดใส ถึงอยู่แสนไกล ก็เหมือนใกล้กัน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ เด็กๆได้ร้องตามด้วยหรือเปล่าเอ่ย ต่อไป ครูติ๊กก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้โทษของการสื่อสารกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เรามารู้จักกับโทษของการสื่อสารกันบ้างค่ะ โทษของการสื่อสารก็อย่างเช่น สื่อบางชนิดอาจมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรง ดังนั้นเวลาที่เด็กๆรับชมก็ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ การใช้สื่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ สื่อเหล่านี้จะมีแสงที่เรามักจะเรียกง่ายๆว่าแสงสีฟ้า หากเราจ้องเป็นเวลานานเกินไป จะทำให้ตาพร่ามัวและเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาที่เด็กๆใช้สื่ออุปกรณ์หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ควรมีกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ไม่ติดมากจนเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้สายตาของเราเสื่อมสภาพลงแล้ว เด็กๆก็อาจจะพลาดการทำกิจกรรมสนุกๆ ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆได้นะคะ
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับโทษของการสื่อสารกันไปแล้ว ต่อไปครูติ๊กก็ยังมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เกมหาภาพให้ถูกต้องนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผม ข้อใดช้างที่อยู่ซ้ายมือสุดของเรานะฮะ ระหว่างกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็งองู พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่ คือช้างที่อยู่ซ้ายมือสุด ข้อที่สองนะครับ กระต่ายตัวที่สามนับจากซ้ายมือสุด หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อคอควาย ข้อที่สามนะครับ แมวตัวที่สองนับจากขวามือ คำตอบข้อที่สามนะครับผมคอควาย ข้อที่สี่ไปจับแมลง เฉลยข้อที่สี่ก็คือกอไก่ ข้อที่ห้านะครับผมคนที่อ้วนที่สุด เฉลยข้อคอควาย ข้อที่หกนะครับ คนที่ผอมที่สุด หมดเวลานะครับผมคำตอบคืององู คนที่ไม่ออกกำลังกาย คำตอบคือกอไก่ ข้อที่แปดหนังสือที่มีจำนวนน้อยที่สุด หมดเวลานะครับเฉลยคือขอไข่ ข้อที่เก้านะครับข้อใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับเฉลยกอไก่ ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบข้อใดต่อไปนี้มีสีแดง เฉลยนะครับผมงองูเงาะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าโทษของการสื่อสารมีอะไรบ้าง เช่น สื่อบางชนิดมีเนื้อหาค่อนข้างรุนแรง เวลาที่เด็กๆรับชม เด็กๆควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ และการใช้สื่ออุปกรณ์ต่างๆ เช่น โทรศัพท์ โทรทัศน์ และคอมพิวเตอร์ หากเด็กๆนั่งดูเวลานานๆ จะทำให้สายตาพร่ามัวได้ค่ะ และในสัปดาห์นี้ เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยการสื่อสาร ครูติ๊กจะทบทวนให้อีกครั้งนะคะว่า เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันบ้าง หนึ่ง ความหมายของการสื่อสาร สอง เครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร สาม มารยาทในการสื่อสาร สี่ ประโยชน์ของการสื่อสาร และ ห้า โทษของการสื่อสารค่ะเด็กๆ ท้ายคลิปนี้ครูติ๊กฝากให้เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ อย่าลืมก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เด็กๆต้องสวมแมส ล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ